ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสาธารณสุขนะคะค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเกณฑ์ที่ใช้บ่อยนะคะในการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสาธารณสุขนะคะก็จะมีดังนี้นะคะก็จะมีเรื่องของขนาดของปัญหานะคะหรือว่า size ของ problem นะคะความรุนแรงของปัญหานะคะ seriousness นะคะแล้วก็ intervention ที่มีอยู่หรือว่า availability ของ current intervention นะคะมีหรือเปล่ามีทางที่จะรักษาโรคนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าโรคนี้มีความสำคัญก็จริงแต่ไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถยับยั้งไม่ให้เกิดโรคนี้หรือว่ารักษาโรคนี้ได้นะคะก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะ economic หรือว่า social impact นะคะแล้วก็ public health concern ความกังวลของสาธารณชนต่อโรคนั้นนะคะผู้กำหนดนโยบายให้ความสนใจแค่ไหนนะคะอันนี้ทรัพยากรที่มีอยู่นะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่นานาชาติให้ความสนใจหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเป็นของเราตอนนี้ในเรื่องของ NCD เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Nine Global Target นะคะถ้าทราบค่ะอันสุดท้ายนะคะที่ใช้กันบ่อยก็จะเป็นเรื่องของความเสมอภาคค่ะ ค่ะอันนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตยกตัวอย่าง ประมาณลง detail เนี่ยในช่วง4ข้อแรกนะคะค่ะก็ปกติแล้วเวลาเราจะทำ priority setting เนี่ยค่ะก็ แนะนำนะคะอันนี้เป็นข้อแนะนำว่า ให้เอามาสักไม่เกิน5 criteria นะคะจะช่วยให้เราวาง ตัดสินใจได้นะคะมันไม่เยอะเกินไปนะคะเป็นตัวเลขที่กำลังพอดีนะคะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในบางสถานการณ์เรามีความจำเป็นต้องใช้มากกว่านั้นแล้วก็เราคุยกันละเราคิดว่าจำเป็นจะต้องมีแบบ 7-8 criteria อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป็น consensus ของกลุ่มนะคะซึ่งสามารถทำได้นะคะแต่เพื่อความง่ายแล้วก็คล่องตัวรวดเร็วแล้วก็ไม่ให้การ เสียเวลาตรงนี้มันเยอะเกินไปนะคะปกติก็จะแนะนำว่าไม่เกิน5ข้อค่ะ ค่ะเดี๋ยว detail 4ข้อแรกนะคะอันดับแรกก็คือเรื่องของขนาดของปัญหานะคะขนาดของปัญหานิยามก็คือจำนวนคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นๆนะคะในช่วงเวลาแล้วก็พื้นที่ที่กำหนดนะคะค่ะ ทำไมถึงต้องมีห้อยช่วงเวลาและพื้นที่ที่กำหนดก็อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะเอาขนาดปัญหาของโรคมะเร็งปอดนะคะมันก็ควรจะต้องเป็นในช่วงเวลานั้นๆใช่ไหมไม่ใช่เป็น ตัวเลขจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดเมื่อ 20 ปีที่แล้วซึ่งจริงๆตอนนี้ด้วย PM 2.5 เอ่ยด้วย บุหรี่เอยอะไรเอยเนี่ยมันก็จะทำให้จำนวนตัวเลขมะเร็งปอดมันเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่กำหนดนะคะอย่างเช่นถ้าเรารับผิดชอบเฉพาะกรุงเทพมหานครเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาของจังหวัดยะลาอะไรมาร่วมด้วยนะคะค่ะดังนั้นขนาดของปัญหาก็โฟกัสอยู่ตรงที่จำนวนคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นนะคะในช่วงเวลาที่กำหนดในพื้นที่ที่กำหนดค่ะ แหล่งข้อมูลจะเป็นอะไรได้บ้างคะลองคิดดู ค่ะสำหรับแหล่งข้อมูลนะคะก็ชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องของข้อมูลความชุกนะคะหรือว่าเป็น prevalence data นะคะอันนี้ก็จะหาได้จากสถิติหลายๆที่หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์บางโรคก็จะอยู่ใน Health Data Center อยู่แล้วที่สามารถ access ได้นะคะหรือว่าเป็นทางหนังสือ รายงานสถิติโรคนะคะของทางกยผสปนะคะก็สามารถเข้าถึงได้นะคะค่ะ พอเวลาเราจะเรตติ้งนะคะสำหรับการให้คะแนน ขนาดของปัญหานะคะเวลาเราก็อาจจะ rate ว่า 1 2 3 4 5 เรียงกันไป 1 น้อยสุดนะคะเป็นปัญหาน้อยสุด5เป็นขนาดปัญหาใหญ่สุดนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในทีมสามารถปรับเปลี่ยนเกณฑ์ตรงนี้ได้นะคะอย่างเช่นตรงนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ1คือมีจำนวนคนได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยนะคะ2มีจำนวนคนได้รับผลกระทบมากพอสมควรนะคะแต่ว่ากระจายอยู่ในกลุ่มก้อนที่ประชากรมีลักษณะเฉพาะเลยอย่างเช่นอยู่เฉพาะในเด็กนะคะ3มีจำนวนคนได้รับผลกระทบพอสมควรกระจายอยู่ทุกกลุ่มประชากรนะคะ4มีจำนวนคนได้รับผลกระทบจำนวนมากนะคะแล้วก็ กระจายอยู่ในกลุ่มก้อนที่มีลักษณะเฉพาะเฉยๆนะคะ5ก็คือคนได้รับผลกระทบก็เยอะนะคะแล้วก็กระจายอยู่ในทุกกลุ่มประชากรอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าขนาดมันค่อนข้างใหญ่นะคะค่ะ ลองคิดตัวอย่างปัญหาในใจดูนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะแล้วลองให้คะแนนขนาดของปัญหานั้นนะคะบางคนกำลังทำ hypertension ทำความดันอยู่นะคะก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็น hypertension เนี่ยฉันจะให้ rating ประมาณเท่าไหร่ดีนะคะลองดูค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้เขาเอา5ภาวะมาจัดกลุ่มนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งโรคนะคะแล้วก็มีทั้ง risk factor นะคะตรงนี้ก็จะมีเบาหวานนะคะความดันมะเร็งเต้านมนะคะ โรคอ้วนนะคะแล้วก็การใช้แอลกอฮอล์นะคะเขาก็ ranking มาให้นะคะเขาก็บอกว่าเบาหวานเนี่ยให้คะแนนขนาดปัญหาอยู่ที่4นะคะhypertension ให้5นะคะคนเป็นเยอะนะคะ breast cancer เนี่ยอยู่ที่2นะคะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้หญิงนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงอายุที่ ประมาณ วัยรุ่นไปจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุนะคะไม่ได้เป็นทุกช่วงอายุค่ะแล้วก็โรคอ้วนนะคะ ขนาดปัญหาเยอะนะคะในตัวอย่างนี้นะคะก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์นะคะอันนี้เขาคิดว่าขนาดปัญหาอยู่ที่ประมาณ3นะคะค่ะ ต่อมานะคะเกณฑ์ที่2นะคะความรุนแรงของปัญหานะคะหรือ seriousness ของ problem นะคะระดับความรุนแรงของปัญหาสุขภาพที่ส่งผลให้เกิดความพิการนะคะหรือว่าเสียชีวิตนะคะค่ะแหล่งข้อมูลมาจากไหนได้บ้างนะคะ ค่ะก็จะเป็นการพิการหรือเสียชีวิตใช่ไหมคะอันนี้การเสียชีวิตเนี่ยเราก็สามารถเอาข้อมูลจากตารางอัตราตายจำเพาะโรคนะคะหรือว่า Cause Specific Mortality Table มาได้นะคะค่ะ2เนี่ยเราสามารถดูได้จากค่า DALYs นะคะค่ะหรือว่าเป็น Disability Adjusted Life Year นะคะค่ะ DALYs นี่คือตัวดัชนีความสูญเสียทางสุขภาพนะคะซึ่งมันก็คือระยะเวลาที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะหรือว่า YLL นะคะบวกกับระยะเวลาที่ต้องมีชีวิตอยู่กับสภาวะที่มีความพิการหรือว่าความเจ็บป่วยนะคะค่ะดังนั้น1 DALYs นะคะก็คือ1ปีสุขภาวะที่สูญเสียไปนะคะเนื่องจากความบกพร่องทางสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยพิการหรือว่าเสียชีวิตนะคะค่ะข้อมูลตัวนี้ก็จะช่วยบอกเรื่องของความรุนแรงของปัญหาค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ DALYs นะคะก็จะเห็นได้ว่า DALYs ของประเทศไทยนะคะ รวมทุกเพศทุกอายุนะคะในปี 57 นะคะ 20 อันดับแรกนะคะก็แสดงเป็นร้อยละนะคะของปีสุขภาวะที่สูญเสียไปนะคะก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลยก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็ตามมาด้วยโรคเบาหวานนะคะอันดับ 3 เป็นอุบัติเหตุทางถนนนะคะอันดับ 4 เป็นหัวใจขาดเลือดค่ะแล้วก็อันดับ 5 นะคะจริงๆไล่ๆกันมาหมดเลยนะคะก็จะมีมะเร็งตับนะคะการติดเชื้อ HIV AIDS นะคะแล้วก็การใช้แอลกอฮอล์นะคะค่ะ สำหรับการให้คะแนนสำหรับความรุนแรงของปัญหานะคะเกณฑ์ตัวอย่างนะคะในที่นี้ก็คือ1นะคะไม่ทำให้เกิดความพิการหรือว่าเสียชีวิตนะคะ2ไม่ทำให้เกิดการเสียชีวิตแต่อาจจะมีการพิการได้นะคะ3อาจทำให้เกิดความพิการหรือเสียชีวิตได้ด้วยนะคะอันที่4ก็คืออาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้แล้วก็มีโอกาสเกิดความพิการค่อนข้างสูงนะคะ5ก็คือมีโอกาสสูงมากในการเกิดความพิการหรือเสียชีวิตนะคะลองคิดถึงตัวอย่างปัญหาสุขภาพเมื่อกี้นะคะแล้วก็ลองให้คะแนนด้านความรุนแรงดูค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะเขาก็ความรุนแรงของปัญหาเขาให้เบาหวานอยู่ที่4นะคะ ความดันอยู่ที่4นะคะมะเร็งเต้านมอยู่ที่5นะคะเพราะเสียชีวิตนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะอยู่ที่3นะคะการใช้แอลกอฮอล์ให้อยู่ที่2ค่ะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ที่ 3 นะคะ intervention ที่มีอยู่นะคะ มี intervention ที่จะมาช่วยอะไรได้หรือเปล่านะคะ ก็จะพูดถึงใน 2 แง่นะคะ 1 คือมี evidence based intervention หรือว่ามี สิ่งที่จะช่วยในการป้องกันควบคุม ปัญหาสุขภาพนั้นๆ หรือไม่นะคะ 2 ก็คือ intervention หรือว่า practice นั้นๆเนี่ยสามารถ implement ได้ง่ายหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะต้องแบบเสียเงินลงทุนเยอะนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่ง intervention นั้นนะคะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหาดูได้จาก literature review นะคะ คือการทำการทบทวนวรรณกรรมนะคะ รีวิวดูว่า intervention ไหนนะคะ ที่มีบอกอยู่แล้วว่าไอเนี้ยมีหลักฐานรองรับนะคะ เป็น evidence based intervention นะคะ เราก็รีวิวได้ใน PubMed Scopus ได้หลายที่เลยนะคะ อันเนี้ยก็จะต้องออกแรงนิดนึง คือต้องมีคนไปรีวิวมานะคะค่ะ เกณฑ์สำหรับการให้คะแนนของ availability ของ current intervention นะคะ 1 ก็คือไม่มี evidence based intervention หรือว่า promising practice ในขณะนี้เลยนะคะ 2 ไม่มี evidence based intervention นะคะ แต่มี promising practice นะคะ มีอะไรที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นการช่วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มี evidence ในการรองรับนะคะ 3 คือมี evidence based intervention แล้วนะคะ มีหลักฐานรองรับแล้ว แต่ว่า implement ได้ยากนะคะ 4 คือมี evidence based intervention แล้วนะคะ แต่การ implement เนี่ยต้องอาศัย effort ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อาศัยเวลาแล้วก็แรงพอสมควรนะคะ 5 คือมี evidence based intervention นะคะ และสามารถ implement ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะ อันนี้ก็จะดูเหมือนดีสุดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ลองคิดถึงปัญหาสุขภาพเมื่อกี้นะคะ แล้วลองให้คะแนนในหมวดนี้ดูค่ะ ค่ะ อันนี้ตัวอย่างของการจัดลำดับค่ะสำหรับ availability ของ current intervention นะคะ ค่ะสำหรับเบาหวานความดันแล้วก็มะเร็งเต้านมนะคะเขาก็ให้มาเป็น 4 นะคะ โรคอ้วนนะคะ obesity เนี่ยเขาคงคิดว่าอาจจะเป็นทำได้ง่ายนะคะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ ออกกำลังกายคุมอาหารนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ อันนี้เขาให้ที่ 5 นะคะ แล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์เขาให้ไว้ที่ 3 นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของต้องไปดีลกับหลาย ๆ ฝ่ายนะคะ เช่นต้องไปมีกฎหมายรองรับ ต้องไป implement กฎหมายไป enforce กฎหมายนะคะ อันนี้ก็อาจจะยากขึ้นนิดนึงค่ะ คะแนนก็เลยอาจจะลงมาอยู่ที่ 3 ค่ะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ที่ 4 นะคะ ผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะค่ะ มันก็จะแบ่งเป็น 2 ขานะคะ 1 ก็คือขาที่เป็นต้นทุนนะคะ ที่เป็นตัวเงินนะคะ monetary cost นะคะ 2 ก็คือขาที่เป็นต้นทุนสังคมนะคะค่ะสำหรับ monetary cost นะคะ คืออะไรบ้างที่เป็นตัวเงิน ลองนึกดูค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว monetary cost ก็จะเป็น เงินโดยตรงนะคะ เช่นชัดๆเลยค่ารักษาพยาบาลนะคะ ประกันสังคมอะไรที่ต้องจ่ายนะคะค่าประกันการรักษาพยาบาลนะคะ สิ่งที่รัฐจะต้อง subsidize มาให้นะคะ อย่างเช่นเบี้ยพิการนะคะค่ะ แล้วก็ เงินช่วยเหลือเยียวยาอื่นๆนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดเราไม่สามารถไปทำงานได้นะเราตกเป็นผู้พิการเนี่ยค่ะ เราก็จากเดิมที่เราสามารถช่วยทำงานมี productivity ได้นะคะ เราสามารถทำของได้ชิ้นหนึ่งได้เดือนละ 50,000 อย่างเงี้ยค่ะ พอตรงนี้หายไปปุ๊บเราไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็น productivity ที่ loss ออกไปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น monetary cost นะคะค่ะ สำหรับส่วนต้นทุนทางสังคมคืออะไรนะคะ ต้นทุนทางสังคมก็คือค่าเสียโอกาสนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณพ่อไม่สามารถ ทำงานได้แล้วนะคะ เป็นผู้พิการนะคะ จากเบาหวานตัดขาหรือว่าอะไรนะคะ หรือว่าเป็นสโตรกนะคะ เขาก็จะไม่สามารถ ช่วยทำงานนะคะ ไม่สามารถส่งลูกไปโรงเรียนได้นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นคุณแม่ หรือว่าลูกก็มีโอกาสที่จะ หลุดออกจากระบบการศึกษานะคะ คุณพ่อไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่สังคมต้องจ่ายนะคะค่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องคิดกันเพื่อให้คิดกันได้รอบด้านมากขึ้นนะคะ แล้วเราจะสามารถหาข้อมูลพวกต้นทุนทางสังคม หรือว่าข้อมูลตัวเงินได้ที่ไหนนะคะ อันนี้เราก็ที่เป็นตัวเงินนี้เราอาจจะทำเป็นพวก literature review ก็สามารถหาข้อมูลเจอได้บ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการถาม community leader นะคะ ผู้นำชุมชนนะคะ หรือว่าเป็นการทำ survey แล้วก็ทำ focus group ถามในกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะ ก็พอจะทราบว่าเอ๊ะมันมีต้นทุนอะไรที่เสียไปบ้างค่ะ ก็จะได้ข้อมูลในส่วนนี้มานะคะ ค่ะสำหรับการให้คะแนนตัวอย่างนะคะ ของด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมนะคะ 1 ก็คือมีผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมเล็กน้อยนะคะ 2 มีผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ 3 มีผลกระทบเพิ่มขึ้นปานกลางนะคะ 4 มีผลกระทบเพิ่มขึ้นมากนะคะ 5 คือมีผลกระทบอย่างมากนะคะ ซึ่งจริงๆเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถไปปรับเกณฑ์ได้ถ้าเกิดบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากให้เกณฑ์มันชัดๆไปเลย ตัดกันที่เป็นเลเวลเงินเลย อย่างเช่นถ้ามากเนี่ยจะต้อง100 ล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็สามารถปรับจูนกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับในวงตรงนั้นเลยค่ะ ค่ะ ลองคิดดูถึงปัญหาเมื่อกี้นะคะ ของที่เป็นปัญหาสุขภาพที่คิดไว้นะคะ แล้วลองให้คะแนนในข้อนี้ดูค่ะ ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็เบาหวานความดันแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะเขาให้คะแนน Impact ทั้ง Social แล้วก็ Economic นะคะอยู่ที่ 4 นะคะ แล้วก็ Obesity ให้ไว้ที่ 3 นะคะ ส่วน Breast Cancer เนี่ยให้ไว้ที่ 5 นะคะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ นี่เราให้คะแนนมา 4 เกณฑ์ครบแล้วนะคะ ช่องสุดท้ายจะเป็น รวมคะแนนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่า เอ๊ะทำไมมันช่องบน 4 4 4 4 เอ๊ะทำไมออกมาเป็น 256 นะคะ คือบางทีถ้าเกิดเราอาจจะใช้วิธีในการ sum กันหรือว่าเอามาบวกกันก็ได้นะคะ แต่ว่าพอบวกกันแล้วผลต่างมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก มันเห็นไม่ค่อยชัดเจน มันเลยไม่เซ็กซี่ที่จะ convince นะคะ แต่พอเห็นได้ชัดว่ายกตัวอย่างเลยนะคะ เบาหวานแถวบนนะคะ กับ hypertension แถวที่ 2 นะคะ ต่างกันแค่ตรงไซส์นะคะ เบาหวานได้ 4 นะคะ hypertension ได้ 5 นะคะ ถ้าเกิดเราเอาผลมาคูณกันนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าเลขมันแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ hypertension จะชนะไปที่ 320 ต่อ 256 นะคะ แต่ถ้าเราเอามาบวกกันมันก็จะต่างกันอยู่แค่ 1 นะคะ มันอาจจะแบบเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยแนะนำว่า เอ้ย วิธีการคูณกันนะคะ แทนการบวกกันก็อาจจะดีกว่าทำให้เห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ผิดนะคะ ถ้าเกิดอยากจะใช้วิธีบวก ไม่อยากคิดเลขก็ได้นะคะค่ะ บางคนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ weight อันนี้จะเห็นได้ว่าให้ทุกอันเท่ากันเป็น 1 1 1 คือใส่น้ำหนักถ่วงน้ำหนักไว้ที่ 1 หมดนะคะ ก็เลยเอามาคูณกันได้เลย บางคนเขาอาจจะ weight บางกรณีให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรารู้สึกว่า serious ความรุนแรงของปัญหาเนี่ยควรจะ weight ค่ามันให้เพิ่มนะคะ ถ้าเป็นโรคที่มีความรุนแรงมันควรจะได้รับ การแก้ไขหรือว่าอะไรมากขึ้น เราก็อาจจะ weight seriousness ไว้ที่ 2 นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดตอบ 4 ข้อ serious นี่ก็อาจจะต้องคูณ 2 ไปก็จะกลายเป็น 8 นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็จากตารางนี้เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรามีทรัพยากรจำกัดซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีทรัพยากรจำกัดนะคะถ้าเราจำเป็นจะต้องเลือกเรามีคนมีเวลามีเงินเนี่ยค่ะ เงินทุนทำแค่ 2 โรคนะคะ มันก็จะตกลงที่เบาหวานแล้วก็ความดันนะคะค่ะ ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถทำ prioritization ของ public health problem ในนี้ได้นะคะค่ะ